มินแลนด์ Channel
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้มินจังเลยนะคะสำหรับ EP ที่ 10 นี้นะคะ เสียงเริ่มไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ EP ที่ 10 นี้นะคะ ก็มีชื่อ EP ว่า 464 นะคะ เป็นตอนที่ 1250 และ 1258 นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านสำหรับตอนนี้นะคะ มินจังก็จะพาทุกท่านไปทัวร์ God Sanctuary นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ กับตอนที่มีชื่อว่าผลึกยีนต่อสู้ของราชาแม่น้ำโลหิตนั่นเองค่ะ รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ฟองสบู่ระเบิดออกมาและน้ำสีเลือดก็กระเด็นออกมาใส่อัศวินผู้ไม่ภักดี ชุดเกราะสีฟ้าของเขาถูกย้อมจนเป็นสีแดง และถึงเขาต้องการจะทำลายฟองสบู่ที่กำลังพุ่งเข้ามาใส่หานเซินมากแค่ไหน ตอนนี้เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้ว อัศวินผู้ไม่ภักดีถูกยึดติดอยู่กับพื้นโดยที่น้ำสีเลือดเป็นเหมือนกับกาว เท้าของอัศวินผู้ไม่ภักดีถูกล็อกติดอยู่กับพื้น และไม่ว่าจะพยายามยังไง เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนออกไปจากที่นี่ได้ อัศวินผู้ไม่ภักดีพยายามจะกระโดดขึ้นไป และในตอนแรกนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะหลุดออกไปได้ แต่สสารนั้นก็เป็นเหมือนกับหมากฝรั่งที่เหนียวอย่างสุดยอด หลังจากที่เขากระโดดขึ้นไปได้ไม่กี่เมตร มันก็ดึงเขากลับลงมา อัศวินผู้ไม่ภักดีได้ร่วงลงมากระแทกกับพื้น ทำให้สสารที่เหมือนกาวนี้ติดไปทั่วทั้งตัวของเขา อัศวินผู้ไม่ภักดีพยายามที่จะลุกกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ เมื่อเห็นว่าฟองสบู่พวกนี้สามารถทำอะไรได้ หานเซินก็สั่งให้นางฟ้าถอยกลับมา แต่พวกมันก็มีจำนวนมากเกินไป และเพียงผ่านไปไม่นานพวกมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นจนเต็มที่แห่งนี้ หานเซินนำดาบฟีนิกซ์และดาบไทอาออกมา จากนั้นเขาก็ฟันเข้าไปที่ฟองสบู่ตรงหน้า ทำให้มีน้ำสีแดงทะลักออกมา แน่นอนว่าหานเซินรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงกระโดดหลบในทันทีที่ของเหลวทะลักออกมา แต่น่าเสียดายที่ดาบฟีนิกซ์ของเขาถูกส่วนหนึ่งของน้ำสีแดงเข้าไป หานเซินหยิบผ้าออกมาและพยายามที่จะเช็ดของเหลวสีแดงออก แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทันทีที่ผ้าของเขาสัมผัสกับของเหลวสีแดง ผ้าของเขานั้นก็ติดหนึบและไม่สามารถดึงออกได้ ถ้าเราเอาสิ่งนี้ไปที่สหพันธ์แล้วก็ช่างเหล็กทั้งหมดก็คงจะตกงานแน่ๆ ใครจะต้องการใช้การบัดกรีอีกแต่สามารถใช้สิ่งนี้ช่วยยึดติดได้ หานเซินคิด แต่หานเซินก็ไม่ได้กังวลอะไร เขาเปลี่ยนร่างเป็นนกกระเหว่าทอง หานเซินอ้าปากของเขาและพ่นไฟออกมาเพื่อที่จะทำลายฟองสบู่จากระยะไกล หานเซินรู้ว่าน้ำอ่อนแอต่อไฟ แต่เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าท่าที่ใช้จะได้ผลดีขนาดนี้ หานเซินพ่นไฟไปที่อัศวินผู้ไม่ภักดีและดาบฟีนิกซ์ ทันใดนั้นทั้งสองก็กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง มนุษย์เงือกยังคงพ่นฟองสบู่ออกมาทางหานเซินอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของเขา ฟองสบู่พวกนี้ไม่มีผลต่อหานเซิน เนื่องจากเปลวไฟของเขาสามารถสลายฟองสบู่จนเหลือแต่ไอน้ำได้ นกกระเหว่าทองข่วนเข้าไปที่หัวของมนุษย์เงือก และทำให้รูปปั้นแตกกระจายไป แต่มันก็ไม่ได้เป็น monster ขั้นสุดยอดอย่างที่หานเซินคาดคิดเอาไว้ เพราะมันไม่มีเสียงประกาศดังขึ้นมา แต่ในรูปปั้นก็มีหินอัญมณีสีแดงอยู่ ซึ่งมันดูคล้ายกับผลึกพลังชีวิต หานเซินคว้ามันเอาไว้และเขาก็สังเกตเห็นถึงตัวตนของมนุษย์เงือกว่ายังอยู่ข้างในนั้น ติง คุณได้รับผลึกยีนต่อสู้ของราชาแม่น้ำโลหิต มีเสียงประกาศดังขึ้นมา แต่ถึงเขาอยากจะตรวจดูสิ่งที่เขาได้รับมามากแค่ไหน เขาก็ไม่มีเวลาที่จะทำอย่างนั้น จอกเหล้าสามขาลอยไปยังรูปปั้นที่อยู่ด้านขวา และจุดไฟให้รูปปั้นมนุษย์เงือกที่ท่อนบนเป็นปลาส่วนท่อนล่างเป็นมนุษย์ให้มีชีวิตขึ้นมา การต่อสู้จึงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขาของรูปปั้นนี้ถูกห้อมล้อมเอาไว้ด้วยคลื่นสีแดง และมันก็เตะมาทางหานเซิน หานเซินกระพือปีกและบินเข้าไปปะทะกับคลื่นที่เข้ามาตรงๆ เมื่อคลื่นสัมผัสกับเปลวไฟของหานเซินมันก็สลายกลายเป็นไอ นางฟ้าบินอ้อมไปด้านหลังของรูปปั้นและตัดหัวของมันออกมา รูปปั้นแตกกระจายไปเหมือนกับอันก่อนหน้า ซึ่งมันก็มีอัญมณีอยู่เช่นกัน หานเซินคว้ามันเอาไว้และเขาก็เห็นรูปปั้นของมนุษย์เงือกที่เพิ่งจะต่อสู้ไปอยู่ข้างในมีอัญมณีเช่นกัน ติง คุณได้รับผลึกยีนต่อสู้ของราชาแม่น้ำโลหิต ทำไมพวกมันถึงมีสองอันและยังได้รับมาด้วยวิธีแบบเดียวกันด้วยอีกอะพวกมันเป็นของราชาแม่น้ำโลหิตอย่างนั้นเหรอ หานเซินสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจอกเหล้าสามขาก็บินไปยังรูปปั้นที่อยู่ตรงกลาง ทำให้มนุษย์เงือกมีชีวิตขึ้นมา แต่น่าแปลกที่มันไม่ได้กระโดดเข้ามาต่อสู้ในทันที มันยืนนิ่งอยู่กับที่และจ้องมองมาที่หานเซิน หานเซินคิดว่ามันจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยกมือขึ้น และสร้างพลังน้ำขึ้นมาในระหว่างมือ น้ำเริ่มจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่มือของมนุษย์เงือกยังชูขึ้นฟ้าอยู่ ซึ่งพลังของมันก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฆ่าเขาเร็ว ไม่ว่ามนุษย์เงือกกำลังจะทำอะไร มันก็คล้ายคลึงกับ Saving Money ของเขา ทำให้หานเซินรู้ตัวได้อย่างรวดเร็ว ว่าถ้ายังปล่อยให้มนุษย์เงือกรวบรวมพลังต่อไปแล้วก็ หานเซินก็คิดว่าอาจจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้ พวกเขาพุ่งออกไปข้างหน้าและพยายามจะไปให้ถึงแก่นบูชายัญ แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงตัวศัตรูจู่ๆก็มีโล่สีแดงปรากฏขึ้นมาขวางทางพวกเขาเอาไว้ พวกเขาทั้งสามโจมตีใส่โล่อย่างเต็มความสามารถ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้ ทำให้มนุษย์เงือกยังคงควบพลังต่อไป เมื่อโล่สีแดงปรากฏขึ้นมาหานเซินก็สังเกตเห็นรอยจางๆ ดูเหมือนกับปลาฉลามอยู่บนโล่นั้นด้วย แต่มันมีรูปที่น่ากลัวกว่านั้นมาก มันมีภาพของ monster ที่มีหนวด และมันก็ยังยืดหนวดของมันออกไปอีกด้วย ซึ่งบนหนวดอันนั้นก็มีบางอย่างถูกแขวนอยู่ หานเซินคิดว่ามันคือมนุษย์ที่ถูกแขวนโดยหนวดนั่น มันช่างเป็นรูปภาพที่ช่างน่าขนลุกอะไรขนาดนี้ รอยจางๆของอสูรกายตัวนี้นั้นใหญ่โตและครอบคลุมไปทั้งแท่นบูชายัญ ราวกับว่ามันเป็นผู้พิทักษ์แห่งนี้ นั่นคือภาพของราชาแห่งแม่น้ำโลหิตอย่างนั้นเหรอ หานเซินสงสัย พวกเขาทั้งสามยังคงโจมตีโล่สีแดงต่อไปเพื่อจะเข้าไปโจมตีรูปปั้นมนุษย์เงือก ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็เริ่มจะรู้ตัวแล้วว่าพลังของพวกเขานั้นเริ่มจะไม่เพียงพอที่จะทำลายมันได้ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าโล่นี้มีพลังของยีนขั้นที่10คอยหนุนหลังอยู่ พลังธรรมดาไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้กับมันได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะผ่านไปเลย งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะสามารถโจมตีได้หนักหน่วงกว่ากัน หานเซินสั่งให้พวกพ้องของเขาหยุดโจมตี หลังจากนั้นเขาก็เปิดใช้งานโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอด ในขณะเดียวกันก็มีเหรียญปรากฏขึ้นมาระหว่างนิ้วมือของเขา จากนั้นตัวเลขก็เริ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มนุษย์เงือกยังคงรวบรวมพลังต่อไปในขณะที่หานเซินก็ทำสิ่งเดียวกันจากอีกฟากหนึ่งของโล่ป้องกัน พลังของพวกเขาทั้งคู่เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆราวกับภูเขาไฟที่เตรียมจะระเบิดออกมา แค่พลังงานที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ทำให้ห้องโถงแห่งนี้เริ่มสั่นสะเทือนได้ ตัวของมนุษย์เงือกเริ่มจะสั่น พลังของเขาถูกอัดเอาไว้ในน้ำทรงกลมที่มีขนาดพอๆกับลูกบาสซึ่งพลังของมันนั้นสามารถทำลายภูเขาทั้งลูกได้เลย มนุษย์เงือกขว้างบอลออกไปราวกับว่ามันเป็นระเบิดไฮโดรเจน ซึ่งขาของเขาก็ทิ้งหลุมเอาไว้ที่พื้นเนื่องจากการออกแรงอย่างมหาศาล ร่างกายของหานเซินก็สั่นสะเทือนจากพลังที่อัดแน่นอยู่ในเหรียญเช่นกัน ตอนนี้ตัวเลขที่เหรียญขึ้นไปจนถึง 21 แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดตั้งแต่ที่เขาเคยใช้ Saving Money มา ในจังหวะที่มนุษย์เงือกขว้างลูกบอลน้ำออกมาหานเซินก็ดีดเหรียญออกไปเช่นเดียวกัน ภายในเสี้ยววินาทีพลังน้ำและเหรียญก็ปะทะกันในอากาศ พลังจากการปะทะนั้นทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่รุนแรงพอที่จะทำให้นางฟ้า และอัศวินผู้ไม่ภักดีกระเด็นออกไป ท่ามกลางการปะทะกันนี้หานเซินก็เห็นเหรียญเจาะทะลุเข้าไปในลูกบอลน้ำและทำให้เกิดคลื่นกระแทกลูกใหญ่ แต่เหรียญก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันพุ่งต่อไปที่หัวของมนุษย์เงือก และบดขยี้รูปปั้นจนแหลกเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นเหรียญก็เริ่มที่จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปราวกับเป็นแม่เหล็ก แท่นบูชาพังทลายไป และซากที่เหลือก็ลอยเข้าไปหาเหรียญราวกับมันเป็นหลุมดำ โล่สีแดงได้แตกสลายไปและมนุษย์เงือกก็ไม่อยู่ให้เห็นอีกแล้วในตอนนี้ แต่ในตอนที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงแล้วมันก็เกิดความโกลาหลขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่แท่นบูชายัญถูกทำลายไปน้ำที่ก่อนหน้านี้ ถูกกั้นอยู่ข้างนอกก็เริ่มที่จะไหลเข้ามาข้างใน หานเซินรีบคว้าอัญมณีอันสุดท้ายเอาไว้ก่อนที่ที่แห่งนี้จะจมอยู่ใต้น้ำ คุณได้รับผลึกยีนต่อสู้ของราชาแม่น้ำโลหิต หานเซินได้ยินเสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็คว้าตัวเป่าเอ๋อเอาไว้และเริ่มที่จะหนีไปจากที่แห่งนี้ สิ่งแรกที่สายตาของเขาเห็นหลังจากที่หนีออกมาก็คือพระจันทร์ที่อยู่บนท้องฟ้า มันทำให้เขารู้สึกดีใจที่ได้กลับขึ้นมายังพื้นผิวโลกอีกครั้ง หานเซินเห็นว่าตอนนี้เขายืนอยู่ในทะเลสาบที่ดูใสสะอาด และก็ดูเหมือนว่าที่แห่งนี้จะไม่ใช่แม่น้ำโลหิตอีกแล้ว หานเซินบินไปรอบๆพร้อมๆกับเป่าเอ๋อ รอบๆนี้มีเพียงแค่ภูเขาเท่านั้น มันไม่มีร่องรอยของแม่น้ำสายใหญ่เลย นางฟ้าและอัศวินผู้ไม่ภักดีโผล่ขึ้นมาจากทะเลสาบ และเมื่อหานเซินมั่นใจว่ามันไม่มีอันตรายอะไร เขาจึงตัดสินใจเรียกนางฟ้าและอัศวินผู้ไม่ภักดีกลับไป หานเซินบินลงมาที่พื้นข้างทะเลสาบ และเขาก็สังเกตเห็นว่าจอกเหล้าตามเขามาด้วยเช่นกัน ตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆเท้าของเขา ไฟที่อยู่ข้างในก็ได้หายไปแล้ว ตอนนี้มันกลับมาเป็นสิ่งของที่ดูธรรมดาธรรมดาอีกครั้ง หานเซินหยิบจอกเหล้าขึ้นมาดูและเขาก็สังเกตเห็นว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย มันยังคงดูเหมือนกับทุกที หานเซินเลยตัดสินใจเทไวน์ใส่จอกเหล้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ลองจิบมันดู ซึ่งรสชาติของมันก็ยังดีเหมือนเดิม แต่มันไม่มีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นเหมือนกับครั้งที่แล้ว หานเซินนั้นไม่รังเกียจที่จะฆ่ารูปปั้นต่ออีกสักหน่อยเพื่อที่จะเก็บสะสมผลึกยีนต่อสู้เพิ่ม ในขณะนี้แม้จอกเหล้าจะสามารถผลิตไวน์รสชาติอร่อยได้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดพิธีบูชายัญเหมือนกับครั้งก่อน หานเซินเรียกราชามังกรออกมา เขารอบรู้อย่างมากในเรื่องที่แปลกประหลาดของ God Sanctuary เขต3และบ่อยครั้งที่หานเซินจะใช้เขาเป็นเหมือนกับสารานุกรม ซึ่งบางทีเขาอาจจะรู้จักจอกเหล้าอันนี้ เจ้าต้องการอะไรจากข้า ราชามังกรนั้นยังคงไม่มีร่างกาย และทุกๆ ครั้งที่เขาถูกเรียกออกมา มันก็ทำให้เขาสูญเสียพลังของตัวเองไป ซึ่งก็ไม่ต้องบอกเลยว่านี่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก นายรู้ไหมว่านี่คืออะไร หานเซินรู้ว่าราชามังกรกำลังโมโหอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่อ้อมค้อมและก็ถามออกไปตรงๆ ราชามังกรมองไปที่จอกเหล้าสามขาและอารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไป เขาตะโกนออกมา โอ้พระเจ้า เจ้าไปได้สิ่งนี้มาจากที่ไหนกัน <laughs> นายประหลาดใจเพราะมันเป็นเรื่องดีหรือร้ายกันแน่เนี่ย หานเซินเริ่มไม่แน่ใจว่าของสิ่งนี้ดีหรือไม่ ก็จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับ EP นี้นะคะทุกคนแหม ราชามังกรนี่คือเป็นสปิริตที่น่าสงสารพอๆกับเอราชินีชั่วพริบตาเลยนะคะทุกคน แบบเป็นอะไรที่นะรู้สึกจะโดนกดขี่ข่มเหงตลอดเวลานะคะ ก็โอเคจบไปแล้วกับ EP นี้เนอะยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับ EP หน้าเนอะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบกันแค่นี้ เพราะว่ามันคลิปที่ 10 แล้วใช่ไหมมินจังก็ต้องขอตัวไปทำอย่างอื่นบ้างเนอะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนอะสำหรับวันนี้มินจังก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ